สวัสดีครับ วันนี้ผมพาท่านมาเที่ยวถ้ำบาตูนะครับ อยู่ที่ มาเลเซียนะครับ ดูคนพื้นเมืองก็ใส่กันนะครับ คนที่นี่ ดูนะครับ สวยๆนี่เขาบอกว่า พระองค์นี้นะครับ องค์นี้สูง 42 เมตร กว่านะครับ มาดูเฮียคนนี้นะครับเฮียคนนี้โอ้โห กลุ่มเรานะครับที่มาเที่ยวกัน ถ้ำบาตูนี้อ๋อสวยงามทีเดียวเลย ถ้าเรามามาเลเซียเราต้องมาเที่ยวนะครับ นี่ดูวิวนะครับวิวสวยมากเลยครับท่านดู นี่ดูสาวๆคนนี้ครับโอ้โห สุดยอดเลย นี่ดูแล้วก็นี่เห็นไหมครับ สีสันสวยมากเลย นี่ครับ องค์นี้ สูง 42.7 เมตรทีเดียวเลยนะครับ ดูบันไดสวยมากเลยบันได บรรยากาศดีนะครับที่นี่สุดยอดจริงๆเลย เรียกว่า มีชื่อเสียงนะครับที่ ตรงนี้เรียกว่าถ้ำบาตูแล้วดูสีสันของ ตึกเขาทาสีด้วยความงดงามอย่างยิ่งเลย อันนี้คือคู่พระคู่นางของเรานะครับคนนี้ นี่ดูครับสวยงาม นี่คือ ศาสนาฮินดูนะครับ ไกด์เล่าให้ผมฟังถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ดูครับงดงามอะไรป่านนี้ บาตู เคฟ ถ้ำบาตูนะครับภาษาอังกฤษ ดูสวยแค่ไหนดูเอาแล้วครับแล้วกันนะครับ แล้วนี่ร้านครับร้านรวงที่มีความงดงาม อย่างยิ่งเลยทีเดียว เห็นไหมครับสวยนี่คนอินเดียนะครับ นี่อินเดียแท้ๆเลยนะครับ ของแท้เลยนะครับอันนี้ ใครมากัวลาลัมเปอร์แล้วมาไม่ถึงบาตูถือว่ามาไม่ถึงนะครับผมต้องพูดให้เกินความจริงไปหน่อย มาดูสิครับดูการก่อสร้างเขา สถาปัตย์เขาสวยงามทีเดียวดู เห็นไหมครับ อินเดียก็มีอะไรที่สวยสดงดงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับดู เราจะต้อง ไปดูบันไดที่จะขึ้น สวยงามดู ไอ้นี่เยอะแยะเลยนะครับดูครับ ดูเกี่ยวกับ ดูนกพิราบก็เยอะดูคนมาเยอะ วันนี้ขนาดวันจันทร์นะครับเช้าๆด้วยนะครับดู เช้าวันจันทร์คนเยอะไอ้ลิงไอ้ลิงแต่เราไม่เข้าใกล้นะครับเพราะว่าลิง เราไม่ไว้ใจเขานะครับลิง สัตว์ที่ไว้ใจไม่ได้เลยเราไม่เข้าใกล้นะครับ บาตู Caves ก็คือถ้ำบาตูนะครับแล้วตรงนี้ก็คือ องค์พระขันธกุมาร นี่เห็นไหมครับ องค์นี้คือ ศาสนาฮินดูอันนี้ที่ว่าสูง 42.7 เมตรนะครับเป็นน้องชายของ พระพิฆเนศนะครับแต่เมื่อกี้ไกด์เขาบอกว่าเป็นบางตำรานะครับที่ว่า บางตำราก็ว่าใช่บางตำราก็ว่าไม่ใช่และนี่คือ ตรงนี้คือโบสถ์ของพระอุมาเทวี ครับดู แล้ว ดูสิครับตรงนี้เป็น สวยงามมากเลย ตรงนี้ก็มีทางบันไดขึ้นนะครับดูครับบันไดขึ้นก็สีสันสดใสสวยมากเลยดูครับ นี่ดูสิครับ ตรงนี้มีบันไดสูงถึง 272 ขั้นนะครับ ผู้ที่มีกำลังแข็งแรงก็สามารถขึ้นได้ แต่อย่างผมนี่เวลาน้อยเลยต้อง ให้ท่านดูองค์นี้สวยงามมากเลยนะครับดู เห็นไหมครับสวยงาม งดงามอย่างยิ่งเลยนะครับโอ้โหและอยู่บนเขา คนก็มากราบไหว้กันเป็นที่น่าชมน่าดูน่ามาท่องเที่ยวนะครับตรงนี้จะมีถ้ำนะครับเรียกว่าถ้ำบาตู แล้วก็เข้าไปนะครับนี่ สวยงามทีเดียว donation มีกระถางเขียนว่า donation นะครับ สวยงาม ถ้ำบาตูนะครับ ถ้าดูผมให้ท่านดู รูปขององค์ เกี่ยวกับทางศาสนาเขานะครับดูก็เหมือนกับศาสนาพุทธเรานี่นะครับ มันก็จะมี ความประวัติความเป็นมาต่างๆสตอรี่ต่างๆนะครับ ดูสิครับสวยงามทีเดียว เห็นไหมครับงดงามอย่างยิ่งเลย นี่เหมือนกับศาสนาของเรานะครับศาสนาพุทธที่ผมนับถือ มีแก้วขายของที่ระลึกด้วยนะครับ นี่ เข้าไปใกล้ๆนะครับดูสีสันของบันไดต่างๆท่านดูคนเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวพาท่านขึ้นไปดู นิดนึงนะครับเพราะว่าเนื่องจากเวลา เราน้อยเลยจะได้ชมแค่นิดๆหน่อยๆนะครับ สาธุชนชาวบ้านก็นักท่องเที่ยวมากันเยอะเลยทีเดียว เห็นไหมครับลิงก็เยอะนะครับลิงนี่เราอย่าได้ไว้ใจเพราะเป็นลิงเป็นสัตว์ที่น่ากลัวใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปสักนิดหนึ่งให้ท่านได้ชมนะครับ นี่ครับผมขึ้นเพียงเท่านี้นะครับเพราะตอนถ่ายเราถืออันตรายนะครับ เนี่ยผมจะให้ขยายให้ท่านชมนะครับที่ข้างบนนี้มีคนขึ้นไปเยอะแยะเลยนะครับ มีทั้งนักท่องเที่ยวและชาวมาเลเซียชาวอินเดียชาวอะไรต่างๆก็ขึ้นไปข้างบนเห็นไหมครับ เรียกว่าสูงทีเดียวเลยนะครับแล้วก็ชันนะครับ ก็ต้อง ระมัดระวังนะครับบางคนศรัทธาในศาสนาก็ควรจะขึ้นไปกราบไหว้กันนะครับ ดูครับองค์นี้ก็สูงสวยสง่างามทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันดีกว่านะครับส่วนอื่นก็เป็นพระอุมาเทวี ตามที่เขาบอกเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ดูนะครับตอนนี้ นักท่องเที่ยวมากันเยอะมากเลยนะครับในวันนี้ตอนนี้ ดูมีคนมาถ่ายรูปดูคนนี้สวยมากเลยดูนะครับ มาถ่ายรูป ซึ่งจะทำให้ภาพที่ออกมางดงาม ฝีมือคนท้องถิ่นนะครับ นี่คือ บริเวณถ้ำบาตูนะครับ ซึ่งในนั้นมีถ้ำแต่เราไม่สามารถขึ้นได้เพราะเวลาเรา น้อยโอกาสหน้าอาจจะมาใหม่และนี่คือองค์พระ ขันธกุมารนะครับผมก็จบทริปถ้ำบาตูเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ